ลูกค้ามาจากที่ไหนครับเนี่ย
ดอนตูมค่ะนครปฐมนะคะ
มาจากดอนตูม
ใช่ค่ะ
ลองดูว่าชัดป่ะนะครับ
ได้ชัดค่ะชัดแจ๋วเลย
ชัดปกตินะสบายๆนะ
ใช่
รู้จักร้านผมได้ไงครับ
ก็จากทาง TikTok ค่ะแต่ก็
อ๋อ
ผ่าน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 ก็เห็นแล้วแต่ว่าเหมือนไปเจอใน TikTok มันเด้งขึ้นมา
โอ้วันนี้เลยมีโอกาสได้มา อุดหนุนกันเลยใช่ป่ะ
อันนี้ผ่านสองรอบนะคะผ่านไปแล้วรอบหนึ่งแล้วกลับมารอบที่สอง
อันนี้ใช้กรอบแว่นอันนี้กันแสงหน้าจอด้วยแล้วก็ออกแดดแล้วปรับแสงด้วย แล้วก็ ของน้องใครตามมาทางนี้ครับมาทางนี้มา สายตานี้เหรอ นี่สายตาสั้นข้างเดียว
ใช่ค่ะ
นี่สายตาสั้นข้างเดียวนะครับ ลองดู
อันนี้
ก็ smooth ขึ้นเนี่ยมันดูทุกอย่างคมชัดขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ใช่มันแลแบบเหมือนมีสีขึ้นสีสันขึ้น
ทุกอย่างมันคมชัดขึ้นแล้วก็ทำให้เรามองสองตาแล้วมัน
ใช่
balance ด้วย
ใช่
ลองชอบค่าสายตานั้นหรือชอบค่าสายตานี้
ลอง70 75อีกรอบเลยเนี่ย
ได้เลย
อันนี้ลองเดินออก
ลองดูว่าสั้น75หรือ50ถึงจะสบายๆแต่พูดถึงว่าค่าสายตาทั้งสองค่าเนี่ยมันก็ปรับตาง่ายทั้งคู่แหละ ปรับตาไม่ยากทั้งคู่
พี่แต่อันนี้ก็โอเคนะคะ
อันนี้ชัดป่ะ
ใช่อันนี้ใสเลยอ่ะ
โอเคโอเคไม่วุบวับนะ
ไม่
โอเคโอเค ของเราใช้เลนส์อะไรครับ
ใช่ทั้งสองอย่างนะ
ทั้งสองอย่างเลยโอเคเป็นบัวโต้นะครับ ใส่ดูว่าหลวมไหม ถ้าหลวมก็บอกนะครับเดี๋ยวผมปรับแว่นให้จะได้ใส่พอดีพอดีเรากลับไปใช้งานเลยใช้ได้ปกติ
เนาะอันนี้ก็พอดีใช่ มันไม่แน่นมากแล้วก็ไม่หลวม
โอเคอันนี้โอเค ใส่ดูหน่อยครับ อันนี้ก็โอเค พอดีพอดี
พอดี
อันนี้รอรับได้เลยนะครับรอสักครู่
ค่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปทำให้เลย
โอเค
อันนี้ตัดแว่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ส่งมอบส่งมอบ
ลองดูว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอเคชัดค่ะชัดมาก
สบายสบายเนาะ
ใช่ใช่ใส่แล้วสบาย
ค่ะ
ต้องถามว่าราคาที่ผมตัดให้เนี่ยราคาเป็นไงบ้าง
เป็นไง
เอาจริงๆนะตัดแว่นมาไม่เคยได้ราคาถูกอย่างนี้จริงๆ
ราคาไม่แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพงอะค่ะจับต้องได้เลย
แล้วลูกค้าว่ามาจากดอนตูมเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ดอนตูมทำอะไรครับ
เป็นร้านอาหารค่ะ
ทำร้านอาหารชื่อร้านอะไรครับบอกเพื่อนๆไปเลยครับ
ร้านครัวพองสีบายบ๊อบค่ะ
นี่
ร้านสีส้มค่ะร้านสีส้ม
ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนกันนะ ร้านสีส้มนี่ มีเสื้อมาด้วย นี่ครัวปองสีบายบ๊อบนะครับ
แคปเบอร์ได้เลยค่ะแคปเบอร์ได้
นี่ แคปเบอร์ได้เลยไปอุดหนุนกันได้นะ นี่โอเคโอเคขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะ